สวัสดีค่ะ โชคดีเดือนกุมภานะคะ ราศีใดจะโชคดีเดือนกุมภาเรามาดูกันค่ะ ดูให้5ราศีนะคะ เช็ดเหงื่อก่อน <laughs> ราศีแรกนะคะ ที่จะโชคดีในเดือนกุมภาก็คือราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะคะ จะโชคดีเดือนกุมภา ราศีถัดไปนะคะ ราศีที่จะโชคดีเดือนกุมภาเรามาดูกันว่าราศีใด ราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรนะคะ ราศีที่3ที่จะโชคดีเดือนกุมภาเรามาดูกันค่ะ ราศี เมษนี่ครองแชมป์นะคะ ราศีเมษ ตั้งแต่เดือนที่แล้วยันเดือนนี้เลย คุณโชคดีนะ อุ๊ยท้องร้องหิวข้าวด้วย ได้ยินไหมเนี่ย อ่ะ ราศีที่4นะคะ ราศี มีนนะคะ ขึ้นมาซ้ำก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือ ยกประโยชน์ให้ อีกหนึ่งราศีไป ค่ะ มาดูนะคะ ราศีธนูค่ะ ที่จะโชคดีในเดือนกุมภานะคะ และราศีปิดท้ายเรามาดูกันว่าราศีใดที่จะโชคดีในเดือนกุมภานะคะ ราศีสิงห์นี่ราศีสิงห์นะคะ มองเห็นไหมเห็นนะราศีสิงห์โอเค แล้วเรามาดูกันว่า ราศีทั้ง5นี้จะโชคดีเรื่องใดบ้าง เริ่มจากราศีมีนเลยนะคะ ราศีมีนคุณจะโชคดีเรื่องใด เรามาดูกันค่ะ ความสุข ภายในครอบครัวนะคะ ความสัมพันธ์ที่ลงตัว แล้วก็ คนที่คุณคาดหวังใดๆ เขาก็จะนำความสุขมาให้คุณ แบบ สมบูรณ์พร้อม เป็นความโชคดีในเดือนกุมภาของคุณค่ะ อุ้ยท้องไม่ต้องร้องมาก โอ้ อย่าบอกนะว่าเพื่อนๆได้ยิน อันนี้นะคะ ราศีมังกรก็คือราศีที่จะโชคดีในเดือนกุมภาเกี่ยวกับเรื่องการริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆใดๆของคุณเนี่ยจะนำมาซึ่ง การเริ่มต้นที่ดีและก็การเงินที่ดีตามมาค่ะ นะคะ ความโชคดีของราศีมังกรในเดือนกุมภาค่ะ และก็ราศีถัดไปนะคะ ราศีเมษ คุณจะโชคดีเรื่องใดในเดือนกุมภานะคะ อ๋อ 10ไม้เท้ากับหัว อ๋อ ความโชคดีของคุณก็คือคุณจะได้เผาๆงานลงบ้างนะคะ ความ เหนื่อยล้าหนัก ในงานใดๆที่คุณเคยได้รับผิดชอบก็จะเบาบางลง ทำให้คุณได้มีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ โชคดีของคุณคือเรื่องนั้นค่ะ ได้พักบ้างนะ พักบ้างอะไรบ้าง โชคดีถัดไปราศีธนูนะคะ คุณจะโชคดีเรื่องใด ราศีธนูความโชคดีของคุณก็คือ เขาบอกว่าให้คุณ ก้าวไปข้างหน้าค่ะ ที่หยุดไว้ชะลอไว้ก็ ที่มองดูสถานการณ์ใดๆก็ขอให้ดำเนินการได้แล้วนะคะอย่าปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปกว่านี้ค่ะ และราศีสุดท้ายนะคะ ราศีสิงห์ คุณจะโชคดีเรื่องใดเรามาดูกันค่ะ การเงินที่จะหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะคะ หมุน เงินได้ดีขึ้น การเงินที่จะ คล่องขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่า2เหรียญนี้ก็คือการหมุนเงิน จะหมุนเงินได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านๆมา ก็จะเป็นอะไรเกี่ยวกับการเงินที่ดีของราศีสิงห์นะคะ นี่ก็คือทั้ง5ราศีดวงดีในเดือนกุมภาค่ะ ราศีมีน มังกร เมษ ธนู และสิงห์ค่ะ <laughs> ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน ด้วยความปรารถนาดีจาก Luxury Reality by นรมนค่ะ